เกิดเนี่ยหมายพระพุทธเจ้าหมายถึงว่า เมล็ดพืชมันงอกขึ้นมา เมล็ดพืชมันงอกขึ้นมาเนี่ย นะอันเนี้ยเรียกชาติหรือเกิด แล้วเมล็ดพืชจะงอกได้ ต้องมีอะไร จำได้ไหมต้องมีอะไรหนึ่ง ดินสอง น้ำเปรียบเหมือน นันทิราโคนันทิราคะ คือความเพลินพอใจนะ อืม นันทิเพลินราคะกำหนัดนะ ต้องมีองค์ประกอบคือดิน ปฐวี ต้องมีอาโป คือนันทิราโคเปรียบเหมือนน้ำ พระสูตรนี้ผู้เจ้าบอกว่าถามสาวกว่าเนี่ย ถ้าเมล็ดพืชเนี่ย มันไม่มี ดินไม่มีน้ำงอกได้ไหม ไม่ได้อืม เราชาวสวนชาวนาสบายถามเรื่องนี้เห็นนะ ตอบได้หมูมากเลย เออ ถ้าเมล็ดพืชมีดินกับมีน้ำ นะ งอกได้ไหม อ่าสาวกบอกงอกได้จากนั้นพระองค์ก็บอกว่า ดินเหมือนอะไร นะเมล็ดพืชเหมือนอะไรน้ำเปรียบเหมือนอะไร นะ อ่า เมล็ดพืชเปรียบเหมือนอะไร วิญญาณ นะ อ่า ดินเนี่ยเปรียบเหมือนอะไร อ่าเปรียบเหมือนที่ตั้งที่ตั้งเมล็ดพืชหรือที่ตั้งวิญญาณ มีสี่ตัวคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร พงเลยเรียกตรงนี้ว่าจัตตโสวิญญาณทิติโย จัตตโสคือสี่วิญญาณคือวิญญาณทิติที่ตั้งคือที่ตั้ง แปลตรงๆก็คือที่ตั้งวิญญาณสี่นั่นเอง ง่ายๆนะ ที่ตั้งวิญญาณสี่เปรียบเหมือนปฐวีดังนั้นเมล็ดพืช ที่มีองค์ประกอบสองอย่าง ดินกับน้ำจะเป็นเมล็ดพืชที่งอกได้ถูกต้องไหม อืม คงจะเรียกว่าวิญญาณังสาหารังวิญญาณที่ประกอบด้วยอาหาร หรือวิญญาณที่ประกอบด้วยเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยมันคือดินเหตุปัจจัยมันคือน้ำลดลงไป เมล็ดพืชงอก ดังนั้นถ้าเมล็ดพืชเนี่ย เราจะไม่ให้มันงอก หนึ่งเราต้องไม่ให้มันมีที่ตั้งถูกต้องไหม เมล็ดพืชเมื่อมาตั้งปุ๊บ ต้องเอาออกใช่ไหมอ่า แต่ทีนี้เมล็ดพืชที่มาตั้งเนี่ย ถ้าชาวนามาตั้งเนี่ยก็รดน้ำมาแล้วใช่ไหม อืม นะ มันมียางในพืช ดังนั้นเวลาปัดไปเนี่ยโยมปัดออกปุ๊บ มันตกลงในผืนนาใหม่ใช่ไหมงอกต่อไหม งอกต่อ เพราะอะไรเพราะมันมียางในพืชใช่ไหม ถ้าโยมทำให้หมดยางในพืช มันก็งอกต่อไม่ได้ นั่นคือฉันทราคะ ความพอใจในสิ่งนั้น ถ้าโยมทำให้หมดไปดับเย็น มันก็งอกต่อไม่ได้ ดังนั้นเมื่อกี้เรา เรากำลังดับชาติ คือ การเกิด เพราะอะไรจึงมีเกิดเพราะอะไรมีเกิดจึงมี อวิชชาก็ไกลไปเอาติดติดมาหน่อยสิ เออเพราะภพมีจึงมีชาติใช่ไหมอ่าเพราะภพมี คนนี้ไม่ได้คนนี้ได้คนนี้ไม่ได้คนโน้นได้ อันนี้มันต้องมาจับกลุ่มปฏิปุจฉากันนะอ่า จะได้ความรู้จะได้แน่น เพราะนั้นเพราะมีภพจึงมีชาติ ภพก็คือที่ตั้งวิญญาณพอมันตั้งปุ๊บเราต้องเอาออก อืม มันมาตั้งปุ๊บเราเอาออก ไม่ให้มันมีที่ตั้งมันจะได้ไม่งอกอืม นี่ก็คือเรากำลังสาวเหตุสาวเหตุไปเรื่อยๆนะอืม ตัวธรรมอันเป็นเหตุธรรมที่เกิดมาจากเหตุเนี่ย สำคัญและได้ประโยชน์มากเลย แล้วเราจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง ดับภพดับชาติ แก่ตายไม่มีใช่ไหมอืม เพราะไม่มีอะไรจะแก่ไม่มีอะไรจะตายไง เพราะมันไม่งอก แต่ทีนี้ตัวงอกเนี่ยคืออะไร เออตัว ตัวที่มันเที่ยวไปงอกในที่นั้นที่นี้คือ อันนั้นอันนั้นตัวพาไปตัวที่มันไปงอก ก็อันเดิมแหละเมื่อกี้แหละคืออะไรอะไรมันงอกเรา เออวิญญาณ หรือเมล็ดพืชไงถามวนไปวนมางงอีกแล้วนะ นะวิญญาณเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นไง อ่าหรือเมล็ดพืชเจริญงอกงามไพบูลย์ในผืนนานั้นถูกต้องมากอืมนี่แหละ งอกคือชาติพระองค์เรียกตรงเนี้ยว่า อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ การเกิดที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก เป็นสังโยชน์เบื้องสูง นะ และการที่เมล็ดพืชมีที่ตั้งเนี่ย พระองค์เรียกมันว่า ภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก เนี่ยเครื่องผูกของเราสังโยชน์ นะเครื่องผูกเครื่องร้อยลัดเป็นความพอใจ ดังนั้นเราเนี่ยพอใจ ในการ ได้ภพพอใจในการได้ชาติ เวลาเราหลุดไปคิดเนี่ยคิดปุ๊บเรื่องนึงเนี่ย เราเลยพอใจที่จะคิดไง และพอใจที่จะคิดต่อ ดังนั้นเวลาจิตหลุดออกไปคิดนึกเรื่องใดก็ตามเนี่ย หลุดปุ๊บคิดต่อปั๊บเลย รู้ตัวอีกทีคิดไปสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหม อืมนั่นน่ะ เราพอใจภพเราพอใจชาติ แบบไม่มีลังเลเลย พอเราฝืนใจ ไม่ให้คิดเอาจิตมาอยู่กับอารมณ์อันเดียว อารมณ์อันเดียวตรงนี้เป็นภพไหม เป็นแต่จะทิ้งภพก็ต้องอาศัยตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันไปตั้งสี่ที่ใช่ไหมก็เอามาตั้งที่เดียวแล้วละอีกสามที่ใช่ไหม อ่านี่แหละเข้าใจไหม อ่าดังนั้นเวลานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย พระเจ้าถึงให้รีบละความเพลินไงเวลาไปคิดไปนึกเรื่องใดก็ตาม เพราะจิตเนี่ยมันไปสร้างการเกิดตลอดเลย มันไปปฏิทิตังที่อารมณ์นี้อารมณ์นี้ เกิดตลอดเวลา พระองค์จึงบอกว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ ถูกต้องไหม เมื่ออารมณ์มีอยู่พระเจ้าบอกเธอคิดถึงสิ่งใดนะดำริถึงสิ่งใดนะหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่แสดงว่าการรับรู้ยังมีอยู่ใช่ไหม ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี พระองค์บอกต่อว่าเมื่อวิญญาณเนี่ยตั้งขึ้นเฉพาะแล้ว เจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี นั่นแสดงว่าทุกครั้งที่เราไปคิดไปนึกคือการที่วิญญาณไปตั้งในอารมณ์ใดเนี่ยนั่นคือภพใหม่แล้วใช่ไหม อืม ดังนั้นที่ตั้งของวิญญาณที่มันไปตั้งก็คือเป็นภพใช่ไหม อ่า ที่ที่วิญญาณไปตั้งเนี่ยคือปฐวี ดินใช่ไหม อืม แล้วดินกับนาเนี่ยเหมือนกันไหม เหมือนกันอืม แล้วเวลาพูดถึงนาเนี่ยนามี มีความสมบูรณ์กี่ระดับ สามระดับนาเลวนาปานกลางนาดี อืม ดังนั้น นากับดินอันเดียวกันนะ จากดินปฐวีเปลี่ยนมาเป็นนา แล้วนามีสามคือนาเลวนาปานกลางนาดี นาเนี่ยพระเจ้าใช้คำว่าเขตตัง เขตตังแปลว่านาหรือไร่นาผืนนาหรือไร่นา และพระองค์ก็บอกว่ากัมมังเขตตัง วิญญาณังพีชัง ตัณหาสิเนโห แปลว่า กรรมคือผืนนา วิญญาณคือพืช ตัณหาคือยางในพืช อืม อวิชชานีวรนานัง สัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง อวิชชานีวรนานังแปลว่าเครื่องกั้นอวิชชาเป็นเครื่องกั้น สัตตานังแปลว่าผู้ยึดติด ความไม่รู้เนี่ยเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาสัญโยชนานังสังสังโยชน์มาอีกแล้วเห็นนะ มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซาม วิญญาณไปตั้งอยู่ ภพใหม่ อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว อานนท์กามภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละ เห็นไหม